ใช่
ต่อจากนั้นรายการ
เราสามารถจะข้ามช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงนี้ไปได้
ใช่ใช่ใช่
เพื่อไปรอ Music Battle
ไปข้ามเลยดีกว่าครับผม
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ช่วงนี้พลาดไม่ได้กับรายการ Small Talk
ไทยสมอลเขาต้องติดตามนะวันจันทร์นะจันทร์นี้นี่เขาจะมีหนังสั้นของโปรเจกต์ One Way Ticket นะ ที่แรกเลยนะ ที่เดียวด้วย
ใช่แล้วนะคะวันจันทร์นี้เจอกับมีนด้วย
ครับผม
ถูกต้อง
พิธีกร
จะมีวันไหนบ้างครับ
วันจันทร์เฉพาะวันจันทร์
จันทร์พุธศุกร์เจอกันได้
จริงเหรอ
ใช่
ใช่แล้ว
งั้นดูอังคารพฤหัส
ท่านใดที่ดู Small Talk จันทร์พุธศุกร์ไม่ต้องตกใจว่าทีวีทำไมถึงแสงเพี้ยนนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดฝั่งหนึ่งจะขาวเป็นเจริญแล้วฝั่งหนึ่งจะ ขาวน้อยหน่อย
ครับ
พี่รู้ป่ะใจหนูภาวนาให้พี่โซคิวตรงนี้ตลอดเลย
เพราะว่า
หนูจะดูเขาผม
<laughs> และทีมงานจัดแสงง่ายมาก
ใช่
นะฮะโอเค
แล้วก็รอบดึกนะเป็น
นะครับ
Music Battle
โอ้นี่ก็ดีมาก
นะฮะ
คุณสองนะครับคุณป้า
คุณโด่ง
คุณโด่งนะฮะและคุณโก้
ครับผมคุณโก้
โอ
ระหว่างนั้นจะมีเจอน้องพัดแวบๆด้วย
้
น้องพัดด้วย
โอ้โหเสียงอ่อนอ้อนเหลือเกินนะฮะอะไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือความสนุกนะฮะที่จะติดตามได้ผ่านหน้าจอทีวีแต่ตอนนี้ครับสดๆไม่น่าเชื่อว่าจะให้ใกล้ชิดขนาดนี้
ครับ
ใกล้มากอ่ะ
ใกล้มาก
โชว์ต่อไปครับต้องยกหน้าที่ครับสำคัญสำคัญนี้ให้กับน้องๆรุ่นล่าสุดของเรา
ใช่แล้วครับ